คลิปนี้มาเบิ่ง การเจริญเติบเติบโตของบอนสีนะคะ หลังจากที่ ปลูกมาได้ประมาณปีหนึ่ง สวยงามมากๆเลย แต่ไม่รู้จักชื่อ สีแดงชัดเจนเลย ปุ๋ยคอกนะคะนี่ เลี้ยงตามเลี้ยงแบบบ้านๆนะคะ นี่ค่ะมีกระถางนี่ ใบแบบใหญ่เลยค่ะ โอ้โฮ เลี้ยงแบบบ้านๆก็แบบงามเลยค่ะ บ่ต้องดูแลอิหยังมากมาย สวยมากเลยค่ะ แทงยอดเต็มกระถางเลยค่ะ นี่เพิ่นจะใส่ปุ๋ย ปุ๋ยคอกเนาะค่ะ ปุ๋ยคอกก็คือขี้งัวนั่นล่ะค่ะ บอนสีข้างบ้าน อือฮึ สวยมากเลยนะคะ